เอโย what's up สวัสดีวัยรุ่นชาว Minecraft ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมมี Minecraft เวอร์ชันใหม่นะครับ เป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดแปดสิบเอ็ด เลยนะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดแบบใหม่ๆเลยอะหมาดๆเลย ถ้าใครอยากได้เนี่ย ผมจะทิ้งไว้ที่เอ่อไม่ไม่ได้ทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะ ผมจะทิ้งไว้ตรงใต้คลิปคำอธิบายใต้คลิปเลยนะครับ ถ้าอยากได้ก็ไปหาดูฮะ เอ่อ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูกันที่ว่ามันมีอะไรบ้าง ผมเล่นให้ดูดีกว่า เอ่อ เล่นมอดอะไรดีอะ อืม เล่นมอดอะไรดีวะ เอา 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 นี่แล้วกัน เชียเชียเชียหมดแล้ว โอเค สร้างโลกเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับผม Let's go โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ในหน้าตัวเกมแล้วนะครับ ไม่ทำไมปุ่มอันนี้เราไม่เท่ากันเนาะปรับก่อน ปุ่มนี้มันไม่เท่ากันอะ โอเค ไม่ใช่ อันนี้ เอ่อ รีเลยแล้วกัน โอเค ปกติละ โอ้โห เอาแบบภาพสวยเลยปะ มันมีนะ มันมีให้ปรับภาพสวยด้วย โอ้ ลืมเปิดไอ้นั่นมา ผมลืมเปิดไอ้นั่นมา โทษด้วย ปรับไม่ได้ ดูผมว่าภาพสวยนะ อ๋อ โคตรเท่อะ เดี๋ยวเราถือโล่ให้ดู โล่ แล้วก็ง้างธนูโชว์ อ่า แล้วก็ท่าบินด้วย เดี๋ยวมาง้างธนูโชว์เลยดีกว่า อ๋อ เท่นะ ใครอยากได้มอนนี้นะ คอมเมนต์ไว้กันเยอะๆ ติดตามกันไว้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาแจกนะ ถ้าใครอยากได้ก็กดไลค์ครับ เอาให้ถึง ยี่สิบ ไลค์อ่ะ ผมขอแค่นี้เลย ขอคนละไลค์อ่ะ ถ้าถึง ยี่สิบ ไลค์ผมมาแจกเลย คลิปหน้า โอเคนะ เดี๋ยวเราไปปิดดีกว่า เออ ถ้า ถ้านี้มันก็เป็นแบบนี้นะ อ่า ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ ยิง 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 อ่า ถ้าถือโล่ก็ประมาณนี้ ส่วนด้านหน้าก็ประมาณนี้ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ ใช่ เดี๋ยวเราไปดูท่าบินดีกว่า เอาพลุมาด้วย พลุ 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 สีไหนดีอ่ะ สีชมพูแล้วกัน ไปเลยฮะ อืม ดูท่าบินของเขาสักก่อน ยอด เจ๋งเลยเจ๋ง โอ้โหค่ะ กระตุก โอ้ย ใครอยากได้นะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับ กดทุกอย่าง กดคอมเมนต์ บอก เดี๋ยวผมมาแจกคลิปหน้า แจกแน่นอน ถึง ยี่สิบ ไลค์ผมมาแจกแน่ แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆนะ มันจะได้ถึงไวๆ โอเค ประมาณนี้ฮะ อึ๊บ อ่า เออว่ะ อยากทำแบบไอ้นี่อ่ะ เขาเรียกว่าอะไร เราต้องแบบร่อนลงมาใช่ไหม แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วเราก็ ถอด โคตรเท่เลย ดูท่าวิ่งดิ เดี๋ยวว่า ใครอยากได้ปะ ถ้าใครอยากได้คอมเมนต์เลย กดไลค์เลย ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าฮะ คลิปนี้ก็มาแจกใหม่คราวนี้แหละ อย่าลืมนะ ยี่สิบไลค์แจกชัวร์